สวัสดีครับ พบกับผมดร.ekrit liangpanich กับที่นี่ครับ tiptalk.tv วันนี้ผมมาถ่ายคลิปหลักสูตรที่จะเอาขึ้นบนเว็บไซต์ tiptalktv แล้วก็มาจบที่หน้าพารากอนพอดี 6 โมงเย็นละหาอะไรกินดีกว่า ก็เลยเดินเข้ามาในพารากอนมาหาอะไรกิน ซึ่งเมื่อวานมื้อเย็นกินสเต็กวากิวทาจิมะวันนี้มื้อเที่ยงกินบุฟเฟ่เนื้อแกะชาบู มื้อเย็นก็เลยคิดว่าวันนี้ไม่เอาเนื้อ ไม่อยากกินข้าวที่เป็นข้าว อะไรดีที่มันพอจะดูสุขภาพดี ก็เลยคิดถึงอาหารญี่ปุ่น ก็เลยวนมาร้านนี้ครับ honmonosushi นี่ตึงนะก็เข้ามาไม่คิดอะไรมากครับ ก็มาก็จะเริ่มสั่ง แล้วพอตอนสั่งในเมนูเนี่ยมันเขียนว่า 3,500 ไม่ร่วม ผมก็เลยคืออะไรว่า 3,500 ไม่ร่วม ก็เลยถามพนักงานว่ามันคืออะไร เจ้าหน้าที่เขาก็เลยแจ้งว่ามันจะมีบุฟเฟ่ด้วย เป็นบุฟเฟ่ 3,500 กับ 5,500 ไอจะมีเขียนว่า 3,500 ไม่ร่วม คือถ้าบุฟเฟ่ 3,500 สั่งไม่ได้ แต่ถ้า 5,500 สั่งได้ทั้งเล่ม ผมก็เลยให้เดี๋ยวแป๊บนึง ขอคำนวณก่อน <laughs> แล้วผมก็เปิดดูไว้ว่าไอ้ที่ผมคิดจะสั่งเนี่ย รวมๆแล้วเท่าไหร่ ซึ่งมันมีสาเก รวมสาเก รวมเบียร์สดอาซาฮี พูดยี่ห้อไม่ได้นะเดี๋ยวหาว่าเอาใหม่ แล้วก็รวม <laughs> ช่างมันเถอะ แล้วก็รวมพวกเครื่องดื่ม พวกโค้กสไปซ์ ผมรวมๆแล้วน่าจะเป็น 5,500 บวกลบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม เอาเป็นว่ากินอย่างสบายใจแล้วกัน ก็เลยซัดจัดไปครับบุฟเฟ่ 5,500 ทีนี้ตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจครับว่าที่นี่จะรสชาติเป็นยังไง ก็เลยสั่งมาลองก่อน ลองเสร็จก็ลองชิม ชิมแล้วเฮ้ยรสชาติก็โอเคนี่หว่า ก็เลยเอาก็เอาวะ ทำคลิปซะเลยครับ ก็นี่ตะกี้ชิมไปหนึ่งคำแล้วครับ โฟกราครับ โฟกรา นี่ โฟกรา ให้ดูครับ โฟกรามาเนียนๆมาเนื้อใหญ่ๆหนาๆมาเลย นุ่มและไม่เลี่ยนมาก มันมีความมันกำลังดี ถ้ามันไม่เลี่ยนมาก นี่คือข้อดี เพราะถ้าเกิดเจอฟลอกราเลี่ยนๆเข้าไป 2 คำนั่งละ หยุดละ ไม่ไหวนะอร่อย ดีเลยอ่ะ แล้วก็ในบรรดาทั้งหมดที่สั่งมา มีหนึ่งอย่างครับที่มีข้าวปนมานั่นก็คือ นี่ครับ เป็นซูชิหน้า อันนี้ต้องปิดหน้าไว้ อันนี้เป็นซูชิไข่ปลาไม่ใช่ไข่ปลา ปูคานิมิโซะนะครับ ของชอบเมีย อันนี้คือกินแทนเมีย ดี เมื่อกี้ไม่ได้จิ้มเลยครับดี มันมีความคาวของคานิมิโซะ แล้วก็มีความหวาน แล้วมันเฮ้ยมันกำลังดี มันไม่คาวเกินไปแล้วก็ไม่หวานเกินไปแล้วสำคัญคือมันไม่เลี่ยนเว้ย ถ้าใครมาที่นี่ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสาเกขวดใหญ่ที่อยู่ทางขวา <laughs> คือพูดไม่ได้ไงกลัวโดนอยู่ทางขวานะครับมันจะออกจืดๆหน่อย มันจะไม่ค่อยเข้ม มันจะไม่ค่อยจี๊ดมันจะดูเป็นออกน้ำเปล่าที่แสบนิดๆกินเรื่อยๆได้แต่แอลกอฮอล์ไม่ต่ำ แค่รสชาติมันดูลื่นๆเมาง่ายหัวทิ่ม เวลาสั่งทีหนึ่งนะครับมันจะมาประมาณไซส์นี้ ซึ่งไอ้ไซส์นี้เนี่ยกี่แก้ววะ น่าจะสัก4แก้ว เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปกินอีกรุ่นหนึ่ง กินได้2ชั่วโมง เริ่มนับตั้งแต่สั่งออเดอร์แรก วันนี้เสร็จงานพอดี เดี๋ยวตอนแรกกะว่ากินเสร็จจะไปหาซื้อไวน์แล้วกลับบ้าน เปลี่ยนแผนใหม่วันนี้ไม่ต้องซื้อไวน์ละเดี๋ยวซัดสาเก ที่นี่สัก2ชั่วโมงเสร็จแล้วกลับบ้านอาบน้ำนอนจบงานวันนี้พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ นะครับ อันนี้เป็นอูนิครับ อูนิแบบไม่มีข้าวเลยครับ และอันนี้ก็อิกุระไม่มีข้าวเลยเช่นเดียวกันเต็มเต็มมื้อนี้ อันนี้ฮามาจิครับสีสันใช้ได้อันนี้โอโทโร่ แล้วก็อามาเอบิครับ ซึ่งต้องบอกว่าน่าเสียดายมากที่โบตันเอบิหมด คือเขาบอกว่าโบตันเอบิไม่มาหลายเดือนแล้ว ผมจังหวะแรกคือแบบ ผมชอบโบตันเอบิ และตั้งใจมากินโบตันเอบิ ไปที่ไหนก็ตามโบตันเอบิจะเป็นเมนูหลักวันนี้ไม่มี ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาอย่างอื่นกินเอา ซึ่งอันเนี้ยเวลากินเขาก็จะ มาแบบนี้ครับ มาแบบสาหร่าย แล้วก็เอาช้อนมา แล้วเราก็จะทำการตัก จัดว่าดี จัดว่าดี มันมีความหวานมีความหอม คาวนิดนิดต้องบอกว่า ตั้งแต่ฟอกามาละผมว่าคนที่อยากกินอาหารญี่ปุ่นแต่ไม่อยากได้คาวเนี่ยผมว่า ที่นี่ดี เฮ้ยดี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  อันนี้ คืออุนิเนี่ยมันจะมีแบบ มันจะมีมาเป็นถาดด้วยนะคุณ มันจะมีมาแบบเนี้ยมาเป็นถาดนึกออกไหม แต่ผมไม่มั่นใจไงว่าจะอร่อยแค่ไหน แล้วจะกินไหวแค่ไหนก็เลยสั่งมาเป็นถ้วยไซส์เล็กมาก่อน เอามาชิมซึ่งก็โอเคครับถือว่าดีดีนะแต่กินเยอะๆเดี๋ยวมันจะขึ้นหัว เฮ้ยใช้ได้ อืม อืมดี เฮ้ยผมว่าดีนะดีเลย คือชีวิตอยู่ยากครับเคยอยู่ญี่ปุ่นมาก่อน แล้วผมเคยไปเที่ยวฮอกไกโดแบบว่า หน้าบ้านมีถัง ในถังอ่ะมีอุนิใส่อยู่ในถัง แล้วก็เดินไปชี้เลยครับ500 เยนตัวหนึ่ง500 เยนชี้เลยก็จะหยิบขึ้นมาเอามีดเปิดปาดเอาเปลือกออกเอาช้อนตักลงมาแล้วกินคำ500 เยน100 กว่าบาทคือสดสดปานนั้นเลยแบบ แล้วอยู่ริมทะเลที่ฮอกไกโดนึกออกไหมครับ มันสุดยอดมากดังนั้นหลังจากนั้นไปกินอุนิที่ไหนเนี่ยมันเป็นความอยู่ยาก มา ชิม เรามาชิมซาชิมิกันดีกว่า อ่ะเริ่มต้นจากอุนิก่อน แต้มนิดๆ หวาน หวานหอม แต่มันจะไม่ใช่อุนิแบบเกรด A ที่เรากินกันที่ญี่ปุ่นคือปกติอย่างนี้เข้าไปปุ๊บมันจะแบบ เอาลิ้นแตะปุ๊บมันฟลุปหายเลยอันเนี้ยไม่ถึงขนาดนั้น มีให้เคี้ยว มีให้เคี้ยวหน่อยๆมีให้แบบค่อยๆลุ้น ไม่ละลายหายวับเรียกว่าคนที่ชอบได้เคี้ยวอะชอบสนุกกับการได้เคี้ยวได้ค่อยๆค่อยๆลิ้มรสนะผมว่าอันเนี้ยโอเค แต่คนที่คุ้นเคยกับการกินโอโทโร่ที่แบบต้องละลายวับแล้วมันทั้งปากนะอาจจะบอกว่าไอเนี่ยเกรดไม่พอ แต่ถ้าคนไม่ชอบของมันนะ ไอเนี่ยผมว่าไม่เลี่ยน ดี ดี เวลาผมพาเมียไปกินเนี่ยเขาจะชอบบ่นไงว่ามันแบบเขาไม่กิน A5 นะ พาไปกินมาซึสกะ A5 กินได้2คำบอกไม่เอาเนี่ยมันเกินไปมันเลี่ยนเขาไม่ไหว เฮ้ยผมว่าโอเคนะ คือ จะเรียกว่าเกรดไม่ถึง ก็ได้แต่เรียกว่าเลือกเกรดที่เหมาะกับคนไทยผมว่าน่าจะใช้คำนี้ได้ ฮามาจินี่เลยครับของโปรด ดูซิฮามาจิที่นี่เป็นยังไง ฮามาจิไม่ดี ไม่ดีคือ ฮามาจิจะมีกลิ่นเฉพาะครับ มันจะมีกลิ่นมีรสชาติเฉพาะของฮามาจิเลย แต่อันนี้มันไม่มี อีกอย่างหนึ่งคือตัวโชยุของที่เนี่ยเขาน่าจะปรุงรสพิเศษมา เวลาแตะเข้าไปแล้วแล้วเอาเข้าปากพอโดนลิ้นเนี่ย มันจะออกรสหวานแบบสั้นขึ้นมาก่อนปุ๊บเหมือนกับล้างปากทีนึงก่อน แต่รสหวานมันยังคายนิดนึงตอนที่เราเริ่มรู้รสชาติ ของเนื้อปลา มันก็ให้มันดูติดหวานไปสักทุกคำแต่ว่าความหวานแป๊บหนึ่งพอมันฟึบหาย รสชาติปลามันถึงจะมา แต่ผมว่าฮามาจิมันจืดไป เดี๋ยวมาอย่างว่าครับบุฟเฟ่ จะไปเอาอะไรมากกับบุฟเฟ่ มันได้ความกรึบ มันได้ความกรึบของฮามาจิก็จริงแต่รสชาติกับกลิ่น มันหายไป มา รอบนี้ กุ้งหวานครับอามาเอบิ ไว้ ไม่เป็นไรวันนี้วันหยุดเชื้อโรคไม่เห็น เนื้อแน่น เนื้อแน่นเนื้อเด้ง แต่ไม่ค่อยหวาน แต่ได้หนึบ ได้หนึบอ่ะได้หนึบเลยได้หนึบได้หนึบได้เคี้ยว คือเท่าที่กินมา 3-4 อย่างนะ คือเหมือนเรากินเนื้อวัวเนี่ยมากินเนื้อวัว ถ้ากินเนื้อวัวไทยปกติเลยนะมันจะเหนียว ถ้ากิน พวกวากิวอ่ะมันจะมันเลี่ยนเลย ถ้ากินออสเตรเลียรสชาติจะเข้มข้นแล้วมันจะเหนียวหนุบหนุบมันจะไม่ละลายไขมันจะน้อย แต่ถ้าคุณกิน วากิวที่ผสม วากิวที่ผสมกับออสเตรเลียนดีๆนะ เนื้อมันจะมีความมันมันจะมีหอมมันนิดๆและเนื้อมันจะได้ความนุ่มเคี้ยวสักหน่อย แล้วมันจะเสร็จ แต่ถ้าเป็นเนื้อออสเตรเลียแบบเนื้อออสเตรเลียเลยไอ้แองกัสเนี่ยที่ว่านุ่มมันนุ่มจริงแต่เคี้ยวนาน ดังนั้น แต่ความหอมความมันของวากิวมันจะลดลง เรียกว่ามาเจอตรงกลางผมว่าสิ่งที่ Honmono Sushi เลือกอ่ะ เหมือนจะเลือกประมาณ ออสเตรเลียนวากิวอะไรประมาณนั้นคือรสชาติที่มันสุดโต่งแบบสไตล์ที่เราไปกินโอมากาเสะแล้วมันสุดโต่งหรือไปกินร้านแพงๆที่ญี่ปุ่นรสชาติมันออกมาแบบ ฮามาจิมา อุนิมาแบบมากันนัวเนียเนี่ย แล้วก็มันจะออกมันออกคาว แล้วละลายเนี่ยที่นี่มันจะอาจจะเอาใจคนไทยก็ได้นะคือ มันจะไม่ละลายขนาดนั้น แล้วรสชาติมันจะไม่จี๊ดจ๊าดไม่พุ่งปรี๊ดขนาดนั้นมันจะดูกลมๆมันจะดูกินง่ายกินเรื่อยๆได้เคี้ยวได้รสสัมผัส ใครชอบทรงนั้นผมว่าที่นี่แต่พอดีผมคุ้นชินกับแบบกินแล้วต้องมา <laughs> อืม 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 พอได้พอได้ คือกินอาหารญี่ปุ่นในเมืองไทยเนี่ยต้องทำใจ โดยเฉพาะช่วงนี้ครับต้องบอกว่า วัตถุดิบส่งออกมาตอนนี้ ยากลำบากมาก การจะหาแบบวัตถุดิบปลาดีๆตอนนี้เนี่ยราคามันจะไปไกลมาก ก็ทำใจ นี่ ขออุนิ หนึ่งช้อน ต้องปิดหน้าอีกละอุนิ หนึ่งช้อน อืม อืม กินได้ ไม่เลี่ยนเลย <laughs> เรียกดีไหมวะ กินไงก็ไม่เลี่ยนเรียกดีไหม อืมกินเปล่าๆได้เลยอ่ะไม่เลี่ยนเลย ซึ่งมันควรจะเลี่ยนไง <laughs> เนอะ เป็นเส้นบางๆอ่ะเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้ชิมเลยครับ ไข่ปลาอิคุระครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกัน มันไม่เปรี้ยวมันไม่เปรี้ยวปรี๊ด มันจะเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็แบบพอแล้ว <laughs> คือมันทำให้กินง่ายนะผมว่ามันทำให้กินง่าย และกินได้เรื่อยๆ ก็ดีกับร้านนะเพราะว่าถ้าเกิดร้านขายเป็นอาราคาร์ท ลูกค้ากินแล้วกินอีกกินแล้วกินอีกกินได้เรื่อยๆเขาก็ทำกำไรได้ดี จริงๆออกเค็มมากกว่าเปรี้ยวด้วย ผมว่าเป็นเอกลักษณ์การเลือกวัตถุดิบนะ จบแล้วหนึ่งรอบครับเคลียร์ไปเรียบร้อย ชามซูชิตะกี้หมวดซูชินะครับ หมวดซูชิเมื่อกี้รวมกับสาเก มูลค่าถ้าสั่งอาราคาร์ทกินไปแล้ว 4,450 บาท 4,450 ครับ คืออันเนี้ย ตะเกียผมสั่งเป็นอามาเอบิ เพราะว่าโบตันมันหมด คือโบตันเนี่ย3ตัว300แต่ถ้าเกิดโบตันเนี่ย ตัวหนึ่งอ่ะ450ซึ่งปกติผมก็จะกิน3ตัว แปลว่าถ้ากินโบตันเอบิ3ตัว4 3 12 1,350แปลว่ามูลค่ามันจะไปกว่านี้1,000เท่ากับว่า ถ้ามีโบตันเอบิกินถึงตอนนี้เนี่ยผมคุ้มละ แต่ก็โอเค ตะกี้ผมตอนนี้จบเราจบหมวดปลาดิบแล้วนะ จบหมวดปลาดิบเรามาต่อกันที่ เนื้อวัวคือตอนแรกกะว่าจะไม่กินเนื้อแล้วเพราะว่าเนื้อวัวกับเนื้อแกะไปแล้ว แต่พอดีเราทำคลิปไงพอเรามาทำคลิปเราก็ต้องเอาให้มันครบใช่ไหม ซึ่ง เขาจะมีสเต็กครับสเต็กมาซึซากะ กับสเต็กโกเบคือมาอย่างละ200กรัมแต่ผมกินมากไม่ค่อยไหวอายุเยอะแล้วเนาะ ก็เลยสั่งเป็นมาซึซากะครึ่งหนึ่ง โกเบ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็สั่งซาเกอีกตัวหนึ่งเอามาลอง ซึ่งสำหรับล็อต2เนี่ย มาซึซากะถ้ามาเต็มถาดเนี่ย 3,600 โกเบเต็มถาดเนี่ย 2,800 นะดังนั้นเท่ากับว่ามาซึซากะเนี่ยมูลค่าครึ่งถาดเนี่ย 1,800 บวก 1,800 แล้วก็โกเบครึ่งถาดเนี่ย 1,400 แล้วก็บวกกับสาเกที่มาใหม่200สิริรวมตอนนี้สั่งไปแล้ว 7,850 บาท คือผมเชื่อว่า แฟนคลับทั้งหลาย กินได้มากกว่าผมเยอะ ถ้ากินได้มากกว่าผมเนี่ย แปลว่ามันจะไปไกลมาก แล้วนี่ผมกำลังดูอยู่ว่าถ้าผมกินสเต็ก จบแล้วผมยังไหว ผมจะสั่ง lobster มาอีกถาดหนึ่ง เรียกถาดไหม1จานร้อน ซึ่ง1จานร้อนคือ lobster 1ตัว มูลค่าอีก 1,400 ถ้ากินอีก 1,400 ก็ กินไป 9,250 9,250 ถ้าซัดสาเกไปอีก1คราฟก็1คาราฟก็ซัดเข้าไปเยอะครับ กินเข้าไปเกือบหมื่นวันนี้ ว้าว อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่า มื้อนี้ถ้าสั่งราคาจะจบเท่าไหร่ อ๋อมีเปลี่ยนแก้วรสชาติจะได้ไม่ตีกัน อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวที่ออกไม่ซีเรียสมาก ออกนุ่มๆ ลื่นๆ ซึ่งผมปกติผมจะกิน จุนไม กินโจเป็นอย่างน้อย แต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มมากินตระกูลทันเร มันจะแบบกินเบาๆ กินสบายๆกว่า รสชาติมันออกจะอาจจะไม่ได้แบบรสชาติมันอาจจะไม่ได้แบบ specific unique อะไรขนาดนั้น แต่กินลื่นๆ ตัวนี้เป็นแค่โจเซน โจเซนเนี่ย โจเซนจะอยู่ล่างๆหน่อย ตัวนี้เป็นคาราคุจิโจเซนครับ มันจะเผ็ดๆ มันจะ กินแล้วมันจะมีรสชาติเผ็ดร้อน มันจะมีความเป็นสาเกกินแล้วแบบโอ้เย่ที่ปากนะ แต่ไม่ลงคอ มันยังไม่ถึงขั้นกินแล้วแบบตามคอลงไปถึงกระเพาะยัง ตัวเนี้ยจะเผ็ดแวบๆอยู่ในปาก เผ็ดๆแวบๆอยู่ในลิ้น คือถ้าใครอยากกินสาเกที่แบบ อยากได้ความรู้สึกของความเป็นสาเกกินแล้วแบบโอ้เย่ นิดๆนะ ผมว่าตัวคาราคุจิ โจเซน work กว่า แต่ถ้าใครชอบนุ่มๆลื่นๆ สาวๆ อยากกินลองกินสาเกนะ ผมว่าทันเรจุนไมเนี่ย ผมว่าลื่นสบาย แต่ถ้ากินหนักอาจจะมีการเจ็บตัวได้ คำนวณผิดครับ ที่คำนวณเมื่อกี้ไปเนี่ย ลืมคำนวณ ฟอกา กับข้าวปั้น ไข่ปู ซีรีรวมที่ตอนนี้กินไปแล้วบวกกับออเดอร์ที่กำลังจะมาผมซัดไปแล้ว 8,610 บาท ครับ วันนี้มาซึสกะ ซึ่งต้องมาคู่กับ โกเบ เดี๋ยววันนี้จะชิมเปรียบเทียบดูนะครับว่ามาซึสกะกับโกเบต่างกันยังไง เอาจริงๆก็รู้แล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ มาซึสกะกับโกเบ แล้วฝั่งนี้เป็นมาซึสกะกับโกเบครับ โห นี่สั่งครึ่งเดียวนะ มาสักเกือบ จานหนึ่งอะ แล้วถ้าสั่งจานหนึ่งมันจะมาขนาดไหนวะ นี่ครึ่งแล้วเหรอ ตอนนี้เกิดอาการกลัวครับกลัวกินไม่หมด อ่ะเราเริ่มจากโอ้ร้อนเลย แต่เป็นมาซึสกะก็ต้องบอกงี้นะมาซึสกะมันก็มีหลายเกรดแน่ที่ผมเคยพาไปกินที่ญี่ปุ่นเนี่ย ผมพาไปกินมาซึสกะ A5 ถูกไหมอันนั้นที่ญี่ปุ่นกิน A5 อันเนี้ยไม่รู้ A อะไร ดังนั้นมันจะเปรียบเทียบกันก็ลำบาก แต่น่าจะเป็น A เดียวกันแหละมาซึสกะกับโกเบน่าจะเป็น A เดียวกันแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ A5 ราคานี้นะ ไม่น่าจะใช่ A5 และไม่รู้ด้วยนะว่าส่วนไหน ส่วนถูกส่วนแพงก็ไม่รู้อีก ลองก่อน ไม่ใช่ A5 ไม่ใช่สันนอกไม่ใช่สันใน ไม่ใช่ริบอายด้วย น่าจะเป็นสันคอ แต่คืออย่างนี้ คนไทยอ่ะผมว่าคนไทยจะชอบสไตล์ที่ honmonosushi เลือกมานะ คือไม่ใช่เลือกมาสำหรับคนที่เป็นลิ้นญี่ปุ่นอ่ะ แต่เป็นคนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นแต่เป็นลิ้นคนไทย คือ เนื้อมันจะไปทางพวกโคขุนบ้านเราที่มันนุ่มขึ้น มันจะได้ความนุ่มได้ความหอมได้ความแต่มันยังมีติดเหนียว อันนี้ดีไม่ดีเป็นวากิวผสมด้วยไม่ใช่วากิวแท้ด้วย อาจจะเป็นออสเตรเลียนวากิวด้วยซ้ำ ไม่รู้ อ่ะมาดูโกเบบ้าง โกเบจะเคี้ยวเยอะกว่าเยอะ ไม่เรียกเหนียวไม่เรียกเหนียวเรียกเคี้ยวเยอะกว่า ถามว่าชอบอันไหนเหรอถ้าเป็นสไตล์ผมที่กินมาซึสกะ A5 มา ผมว่าจานมาซึสกะ มันได้ความนุ่มละลายกว่าโกเบหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าใครชอบรสชาติเข้มข้น ของเนื้อวัวผมแนะนำให้กินโกเบ แต่มาเยอะอะหมดไหมอะ มาซึฮากะ แต่ถ้าไม่บอกผมเลยนะว่าอันไหนเป็นเนื้ออะไรแล้วผมกินนะ บอกตรงอันเนี้ยแยกไม่ออกเพราะมันผสมออสเตรเลียนมาแล้ว แล้วผมไม่กล้าบอกด้วยว่าเป็นวากิวเพราะมัน อะไรก็ไม่รู้ด้วยนะเรื่องของเรื่องเอานะบุฟเฟ่บุฟเฟ่อย่าคิดมาก ได้บุฟเฟ่ราคานี้ ได้ถ่ายรูปขึ้น Facebook Instagram แค่นี้ผมว่าก็พอละ แต่ถ้าอยากได้ คือขนาดผมกินทาจิมะนะทาจิมะวากิวแบบเกรดดีเลยนะ300 กรัมอ่ะ300 กรัมก็แบบเนื้อสดๆไม่ได้ทำเลยนะ ก็ 1,200 แล้วอ่ะ อันนี้200 กรัม 3,600 ไม่ได้หรอกเพราะถ้าเกิดกินมาซึสกะ A5 มากินสเต็กเนี่ย200 กรัมผมว่ามี 7-8 พัน แต่ว่ามันก็ได้นุ่ม ไม่ไหวครับ เหลืออย่างละหน่อย เหลือจานละสัก2 ชิ้นได้ไม่ไหวละมันมีน้ำมันด้วยไงเรื่องของเรื่อง พอมันเริ่มเลี่ยนเริ่มอิ่มเริ่ม <sighs> ไม่ไหวก็เลย เช็คบิล สิริรวมแล้วจ่ายเงินไป 5,500 บวก 10 บวก 7 ก็ตก 6,400 กว่าบาท แต่กินไปทั้งหมด 8,610 บาท ก็ถือว่า ยัง กำไรประมาณสัก 2,000 อย่าเรียกกำไรเลยเรียกว่ายังกินเกินมา 2,000 แต่ถามว่าถ้าไปกินร้านอื่นๆที่เกรดไม่ถึงเท่านี้ จะราคาถึง 6,000 ไหมตอบเลยว่าไม่ถึง น่าจะ ถ้าเกรดต่ำกว่านี้ก็น่าจะมีอยู่สัก 4,000 กว่าบาท แต่ก็ถ้าอยากได้ของดีผมว่าราคานี้หลัก 6,000 กว่าบาทผมว่าก็สมน้ำสมเนื้อ แล้วถามว่ากินเยอะไหมกินไปตามมูลค่าเมนู 8,600 อ่ะถือว่า เรียกคุ้มก็ได้ นะเรียกว่าไม่ขาดทุนดีกว่า ถือว่าดีนะสำหรับคนไทยที่กินอาหารที่ไม่ชอบคาวจัด ไม่ชอบจี๊ดจัดไม่ชอบมันจัด แล้วกินเนื้อชอบได้เคี้ยวไม่มันมากไม่ไขมันมากเนี่ยผมว่าที่นี่ เหมาะ ครับเอาเป็นว่าฝากไว้เผื่อใครอยากจะมากินหน้าร้านไม่มีป้าย ไม่มีป้ายเลยผมเข้ามาได้ผมก็ไม่เห็นป้ายอะไรเลยเหมือนกันเข้ามานั่งดื้อๆแล้วก็งงๆใครสนใจก็มาถามถึงบุฟเฟ่ดูกันละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ